พวกเราเด็กบริหาร
ตึกคณะเรามีอะไรดีไป คณะของเรามีที่จอดรถกว้าง แต่ไม่เคยพอ
ตึกของเรามีตู้เต่าบินให้กดด้วยนะ
ใต้ตึกบริหารยังมีตลาดมินิ อย่าลืมมาซื้อกันนะ
ชั้นที่สองเป็นโถงลานกิจกรรมให้ทำด้วยนะ
ชั้น3สาขาวิชาการบัญชี
ชั้น 4 สาขาวิชาการจัดการ ระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
แน่นอนว่าชั้น7มีห้องให้พักผ่อนตามอัธยาศัย
ถึงเวลากูเข้ามาโยกใส่สะโพกโยกย้ายเข้าวัดทำบุญเพราะกูไม่อยากจะโชคร้ายถ้ามึงดูดเยอะเกินมึงลอง